สมาร์ทโฟนที่ทุกคนรอคอย Samsung Galaxy S25 FE เปิดสั่งซื้อในไทยแล้ว แต่คุณพร้อมที่จะสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ ที่มันนำมาให้หรือยัง แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนธรรมดาธรรมดา เพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดในการใช้งาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการถ่ายภาพและความบันเทิง Samsung Galaxy S25 FE เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้ว และคุณสามารถสั่งซื้อได้ทันที โดยในรอบนี้มีการอัปเกรดความละเอียดกล้องหน้าเป็น 12MP และมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ขึ้นเป็น 4700 mAh ซึ่งสามารถเล่นวิดีโอต่อเนื่องได้ถึง 28 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีชิปเซ็ต Exynos 2400 แบบ DECA Core 10 Core ที่ให้ประสิทธิภาพการทำงานที่ดีเยี่ยม และแน่นอนว่าคุณสามารถใช้งาน Galaxy AI ได้อย่างเต็มรูปแบบ การถ่ายภาพก็ได้รับการอัปเกรดด้วย AI ProVisual Engine ที่ให้ประสบการณ์การถ่ายภาพที่ยอดเยี่ยม โดยมีการปรับแต่งความคมชัดแม่นยำของสี และคอนทราสต์แบบเรียลไทม์ทั้งภาพนิ่ง และวิดีโอดีไซน์ตัวเครื่องยังคงเหมือนเดิม แต่มีการเพิ่มความแข็งแกร่งด้วยขอบเฟรมแบบ Winchester อลูมิเนียมและกระจกปกป้องหน้าจอแสดงผล Gorilla Victus ซึ่งให้ความแข็งแกร่งมากขึ้น และน้ำหนักที่เบาลงเพียง 190 กรัมเท่านั้น สเปคของ Samsung Galaxy S25 FE GM ขนาดตัวเครื่อง 161 3x 76 6x 7 4มิลลิเมตรน้ำหนัก 190 กรัม หน้าจอแสดงผล Dynamic AMOLED 2x กว้าง 6.7 นิ้วความละเอียด Full HD 2340x 1080 อัตรา refresh rate สูงสุด 120 Hz ชิปเซ็ต Exynos 2400 แบบ DECA Core ความเร็ว 3.2 GHz RAM 8 GB ROM 128 GB ระบบปฏิบัติการ One UI บนพื้นฐาน Android 15 กล้องหลัง 3 ตัวไฟแฟลชเลกล้องหลักความละเอียด 50 MP รูรับแสง f1.8 กันสั่น OIS กล้อง Ultra WIDE ความละเอียด 12 MP รูรับแสง f2.2 กล้อง telephoto ความละเอียด 8 MP รูรับแสง f2.4 กล้องหน้าความละเอียด 12 MP รูรับแสง f2.2 เครือข่าย 5G 6/4G LTE 3G 2G การเชื่อมต่อ Wi-Fi X Bluetooth 5.4 NFC GPS USB Type-C แบตเตอรี่ขนาด 4900 mAh ในขณะนี้ Samsung Galaxy S25 FE มีการเปิดให้ซื้อในประเทศไทยแล้ว โดยมีให้เลือก4สีคือ Navy Jet Black AC Blue และ White คุณสามารถซื้อ e-voucher มูลค่า 100 บาท และจะได้รหัส STAS เพิ่มเข้าสู่ลิงก์พิเศษ ในการสั่งซื้อ Samsung Galaxy S25 FE และรับส่วนลดเพิ่ม 500 บาท และเงินคืน 100 บาท สำหรับการสั่งซื้อในช่วงวันที่ 4-18 กันยายน 2025 เท่านั้น Shopee https://s.shopee.co.th/2q9vv Lazada https://c.lazada.co.th/t/c.sino1j คุณพร้อมที่จะสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ กับ Samsung Galaxy S25 FE หรือยัง แต่เดี๋ยวก่อน คุณคิดว่าสมาร์ทโฟนนี้มีคุณสมบัติที่ดีเพียงพอในการตอบสนองความต้องการของคุณหรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันในคอมเมนต์ด้านล่าง